เมนูผัดคะน้าปลากระป๋องราดพริกสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับพบกับผมเสียงแฮกอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มีเมนูแซ่บๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆแล้วครับกับเมนูผัดคะน้าปลากระป๋องราดพริกอร่อยแทบไม่ต้องปรุงเลยนะครับทำง่ายแถมอร่อยด้วยหวานแล้วก็ไปจุดสุดกันเลยครับบอกเลยครับว่าเมนูนี้วัตถุดิบและเครื่องปรุงนี้น้อยมากๆครับผมและวิธีการทำก็มีไม่กี่ขั้นตอนครับเป็นอาหารจานด่วนได้เลยครับผมขั้นตอนแรกครับเราจะไปหั่นคะน้ากันเลยครับผมก็หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้เลยนะครับคะน้าที่ผมใช้วันนี้ครับประมาณหนึ่งกำมือนะครับผมแล้วก็ปลากระป๋องราดพริกอีกหนึ่งกระป๋องครับผมหรือใครจะเพิ่มเป็นอีกกระป๋องหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับผมเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับผม เราก็จะไปตำพริกกันต่อเลยครับผม เอาพริกจินดาแดงครับแล้วก็กระเทียม ลงไปตำเลยครับ ตำพอหยาบๆนะครับผมไม่ต้องละเอียดมากครับผม เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนครับเราก็ไปตั้งกระทะครับใส่น้ำมันลงไปเลยครับ เสร็จแล้วครับใส่พริกที่เราโขลกไปเมื่อกี้ครับลงไปผัดเลยครับ ก็ผัดให้หอมครับ เทปลากระป๋องราดพริกลงไปครับ แล้วก็ผัดไปอีกรอบครับผมให้เข้ากันครับ ใส่คะน้าลงไปครับผม ใส่ลงไปหมดเลยครับ ก็ผัดไปอีกสักพักนะครับ สำหรับคนไม่ชอบปลากระป๋องราดพริกครับก็สามารถใส่ปลาเป็นปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศได้เลยนะครับผมรสชาติก็จะแตกต่างกันนะผมสำหรับปลากระป๋องราดพริกนี่ก็จะมีความหวานเผ็ดนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับสำหรับคนคิดเมนูไม่ออกนะครับปลากระป๋องนี่ก็เป็นเมนูแรกๆครับสำหรับหลายคนคิดถึง ปรุงรสด้วยน้ำปลาอย่างเดียวนะครับผมในปลากระป๋องนี้ก็จะมีความหวานความเผ็ดความลงตัวแล้วครับแค่นี้ก็อร่อยแล้วครับผมถ้าจะกินแต่ปลากระป๋องอย่างเดียวในคนจะน่าเบื่อครับลองเอามาผัดลองเอามายำครับทำหลากหลายเมนูเลยนะครับสำหรับเมนูปลากระป๋องนี่ครับ ก็เป็นอันสุกแล้วนะครับเพราะว่าปลากระป๋องนี่ก็สุกแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยแล้วครับ เป็นอันเสร็จครับสำหรับเมนูผัดคะน้าปลากระป๋องครับรับรองว่าเมนูนี้แซ่บแน่นอนครับอร่อยแถมได้ประโยชน์ด้วยวิธีทำก็ง่ายครับวัตถุดิบและเครื่องปรุงก็มีไม่มากสำหรับคนที่ทำกับข้าวไม่เป็นครับบอกได้เลยว่าเมนูนี้เหมาะมากๆครับผมส่วนตัวของผมนี่กระป๋องราดพริกมากๆแล้วครับสมัยเด็กนี่ชอบมากเพราะว่ามันมีรสชาติเผ็ดหวานในตัวครับผมส่วนปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศเนี่ยก็อีกรสชาติหนึ่งนะครับผมมีทั้งเป็นปลาซาดีนครับแล้วก็ปลาแมคเคอเรลนะครับผมแต่รสชาตินี่อาจจะคล้ายๆกันนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ดูคลิปจนจบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแสดงความคิดเห็นนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับเมนูนี้ก็บอกได้เลยว่าแซ่บมาก